ทุกคนอย่าตกใจไป ข้าจะยืนหยัดและรักษาอุปสรรคข้างหน้านี้ไว้เอง
ท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน
ข้าเคยได้ยินว่าเจ้าผ่านอุปสรรคมาเยอะนี่ มันก็แค่อุปสรรคนะ ยังไงซะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ สายเลือดและทรัพยากรต่างๆ ที่ทำให้เรานั้นแข็งแกร่งขึ้น หากเจ้าไม่มีสิ่งเหล่านี้ เจ้าก็จะไม่มีวันได้อะไรเลย ข้าเองก็รักซุนเอ๋อ แต่เจ้ากลับได้รับมัน เจ้ามันไม่สมควร กูเหยา หยุดนะ คุณหนู หากเจ้าช่วยเซียวเยี่ยน แม้ว่าเจ้าจะใช้อะไรก็ตาม ที่ทำให้เขาชนะ แต่การแข่งขันในครั้งนี้ยังไงซะ เขานั้นก็จะพ่ายแพ้ และก็สร้างความอับอายให้แก่เขา หากเจ้าเข้าไปช่วยในครั้งนี้ ไม่แน่ เขาอาจจะปฏิเสธความสัมพันธ์ของเจ้าได้ การต่อสู้โดยไม่คำนึงผลลัพธ์ น่าจะเป็นผลดีที่สุดของตัวเขาเอง เจ้าต้องเข้าใจ กูเหยา เจ้าประเมินค่าต่ำเกินไป นั่นนี่ ดอกบัวเพลิงพระพุทธสี่สี ข้านั้นพยายามอย่างหนัก เพราะว่าข้านั้นชอบซุนเอ๋อ และข้าจะต้องได้ยืนเคียงข้างซุนเอ๋อ ที่ข้ายังยืนอยู่ตรงนี้ได้ ก็เพราะซุนเอ๋อนั้นชอบข้าเช่นกัน และข้าก็มีความกล้าที่จะเผชิญหน้ากับทุกอย่าง เป็นไปได้อย่างไร เป็นไปได้อย่างไรสำหรับซุนเอ๋อแล้วข้าจะไม่ยอมถอยหลังเด็ดขาด นี่คือพลังทั้งหมดของข้า หากเจ้ามีความสามารถพอก็เข้ามา ไม่ดีแล้ว นะนี่มันกักขังพื้นที่ เขาเป็นระดับนักบุญ ยินดีที่ได้พบกับเราหนุ่มสาว มันเป็นการต่อสู้สำหรับรุ่นเยาว์เท่านั้น ไม่จำเป็นต้องฆ่าเข็นกันหรอก
ผู้โสตงซวน
แม้แต่ผู้โสตงซวนก็ก้าวไปข้างหน้าได้ เซียวเยี่ยนช่างเป็นเด็กหนุ่มที่น่าทึ่งจริงๆ
ผู้อาวุโสเขานั้นยังไม่ได้เอ่ยปากยอมแพ้เลย เหตุใดท่านผู้อาวุโสถึงดึงพวกเราออกจากกัน
ในการต่อสู้ครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นความแข็งแกร่ง หรือความกล้าหาญหรือทรัพยากรต่างๆ เจ้านั้นได้ทำการชนะเขาเป็นที่เรียบร้อยแล้วดูเหมือนว่าเจ้าเด็กนั่นจะไม่เต็มใจยอมรับความพ่ายแพ้เลยนะ ฮะ นั่นเจ้ากำลังจะไปไหนนะ
ฮะซุนเอ๋อ เมื่อการต่อสู้สิ้นสุดลงแล้ว พิธีการจะดำเนินต่อไป
ใช่แล้ว ถ้าอย่างนั้น ให้ผู้ชายที่แสนเย็นชาผู้นี้ ได้ดำเนินการพิธีการต่อไปด้วยเถิด 1 ดาว 2 ดาว 5 ดาว 7 ดาว 8 ดาว ก็ 9 ดาว มันเป็นสายเลือดระดับ 9 นอกจากท่านอาจารย์ชิงหยางแล้ว ยังมีระดับ 9 อีกคน ในตอนนี้ก็มีถึง2 คนแล้ว มีระดับ 9 อยู่ในตระกูลกู่ถึง2 คน นี่มันยุคของตระกูลกู่ เครื่องวัดดาวมันแตกไปแล้ว ปะนั่นมัน10 ดาว 10 ดาวในตำนานนี่นะ ฮ่าฮ่ายอดเยี่ยม ซุนเอ๋อ
นายหญิงช่างมหัศจรรย์
เจ้าต้องเคยเห็นแน่ นางเคยเป็นลูกศิษย์ของสถาบันเจียหนานของข้าเอง และเสี่ยวเยี่ยนก็จะได้เป็นเหมือนกัน
มีบางสิ่งบางอย่างที่ข้านั้นได้พูดไปหลายครั้งแล้ว แต่ไม่มีใครสนใจ ข้านั้นเพียงแค่จะปกป้องความภาคภูมิใจของตระกูลกู่ แต่ข้ากลับไม่สามารถแต่งงานกับใครได้เลย ข้าซุนเอ๋อไม่ใช่สิ่งของของตระกูล และก็จะไม่ใช่ของเล่นของตระกูลเช่นกัน มีเพียงบุคคลที่ข้าชอบเท่านั้น ที่ข้าจะแต่งงานด้วย ข้าจะตัดสินใจด้วยตัวข้าเอง ไม่ว่าใครจะเอาชนะท่านพี่เสี่ยวเยี่ยนได้ ยังไงซะ ข้าก็จะไม่มองเขาเลย เหตุผลที่ข้าชอบท่านพี่เสี่ยวเยี่ยน ไม่ได้ขึ้นอยู่กับความแข็งแกร่ง
เสี่ยวเยี่ยน ข้าแพ้แล้ว ได้โปรดทำให้นางนั้นได้มีความสุข
แน่นอน เพราะว่านี่คือเป้าหมายที่ข้าตั้งใจไว้ตลอดชีวิต